สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอ้าน้องสลาเป็นหยังอ่ะนะคือลูกทั้งไงาย กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับซ่อง ยายเงิงพี่น้อง แม่นจ้ะ
มากินไงนอนจัง
สิเป็นหยังบ่เห็น
สบายดีพี่น้องใจอยากรู้อยากขาด
<laughs>
อ้าวไปเป็นมื้อบ่ได้กินข้าว
โอ้แล้วกินได้ก่อนเพศก่อน
โอ้ยข้าวอีจ่อยฮะกันเลย
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งขี่กะขี่สี่ประตู
โอ้
ปานนั่นบ่บ่มีเงินซื้อข้าวกิน
เขานี่
บัดลงบัดลงกะสี่ประตูผู้คือเห็ด อับอายคายขี้หนาแท้ผู้พาไปกันนะ
ว่าว่ากันถั่วสำคัญ
น้ำมันเบิดสิพากันเห็ดนะได้ขี่สี่ประตูบ่มีเงิน
การ การให้อันให้ให้ให้พ่อเฒ่าเป็นคนอันหมุนพวงมาลัยพ่อเป็นคนยู่
เงินกับนั่นดี โอ้ยว่ะ ให้เจ้า หิวเขา เว้ยว่ะ คือเงินกับบ่ปากนี่ว่ะ
ผู้ถือเงินก็อักอีก
ว่าเขาเขาเห็นห่านเพิ่มมาเขาเข่าแล้วสอหยัง
เพิ่นได้เพิ่นได้กินเพออยู่บ่
กินกินบ่เป็นก็กินน้ำกัน
โอ้ยคนบ่คนบ่เคยกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
อะไรผมเป็นเอาทั้งลงทั้งหลัง
จะรู้ไผบ่เป็นเดี๋ยวนี้
ทั้งหน้ามันเขาลงขี้พุ่นน่ะสวัสดีพี่น้อง
ลายหูลายตาเลย
น่ะตายหูละตาว่ะ
ว่าใหญ่พามีอยู่ข้าวว่าซั่นพี่น้อง
มือจะสิลุยต่ออีกเมื่อยแห้งหนังแล้วจะเป็นเป็นอะไรใจอยากขาด
เฮ็ดยังแล้ว
ยัง
อ่าลงมาเช้าเด้อ
แล้วไป
ตกลงมือคำหนึ่งบ่ เอามือคำหนึ่งบ่มีหยังเลยนี่จะย่างเบิดจะผ่านน่ะ
ก็มือคำหนึ่งแล้วนี่นะเกียมแต่คำหนึ่งอยู่นะ
ไปใช้มือคำ
เกียบของ
เด้ออยู่ว่า
เขาจะลงไปนะพ่อแห้ง
นี่สิว่าสิว่า ขึ้นไปนี่ ฮอดนอนแกนเนี่ยทานเช้า
รอได้
มุนเรียบร้อยแล้วสองคำเลี้ยวขึ้นฮอดปักซอง
เออ นายทานล้น
ทานโลนมุน มุนเลย
มัน
มันมาไล่เบิ่ง
หวานดิ
ไล่เบิ่งมือนั่นมือนั่นโอ้ยบ่ได้
เป็นไรวะ
อือได้แต่คำหนึ่ง เพิ่นน่ะบ่ว่างเวียกมือสองคำน่ะ
เออ
ให้เป็นหายทานยังอยู่บ้านนั่นน่ะ แกงโดน
ถามจ้า
ขึ้นไปแกงโดนอีก
ลอง
ไปนอนถ่าสองชั่วโมง
หาข้าวกินกับบ่มีว่ะแล้วก็ระบาดเนี่ย
อืม
เละ
กินข้าวใช้พูดหรอกไปกินเพ้อว่า
โอ้ยสรุปทอดสรุปนะมือได้
เออสิสรุปให้ฟังก่อนไปนี่ ว่าจะทานใหญ่ว่ามือคำนึงกราบลงมาจะทานเช้าใหม่บาดนี้
มันก็เจ้าข้าอีก
ข้าบ่ไปบ่ได้บาดนี้
คำหนึ่งนะจะขึ้นจะวันหมดอ่ะ คิดองค์มันขึ้นจะวันน่ะ
ตกลงเลยซาดทอดผู้บาดนี้
เอาเราพวก
นะพวกกึกเลย
ไปนะพวกกูบ่ได้ทราบว่านากะล่าน่ะ
บ่มีนะนักล่าเลยไม่ใช่ดอนอยู่หัน
ได้แต่ปากซองแกงโดนน้ำพวกน้ำน้ำน้ำพอง
เออ
ปลาไปห่อน้ำน้ำพวกกู แต่แกงโดนน่ะปลา
ไปแต่งกันหมดเลย
เด้อ ผู้สิมองสิไปนะคันแม่นว่าเนี่ยพวกบ่ ค่าเลย สิไปฮอดนะครับบุญทัน
ได้บ่
พูดแล้วสิได้สิได้จ้ะเนาะ
ตามต้นหมดแล้ว
ว่าจะได้ยทาน
ปรึกษากัน
ได้แล้วเนาะ
มีแต่เนี่ยทานล้นไปเรียนนะบ่
แล้วคุมเมาแล้ว
ทานโลนใช่
มีแต่เนี่ยทาน
ทานจัน
ล้น
บอกคุณบ้าว่าจะไปหาอาแต่สาวของมึง
โอ้ย
เพิ่นว่าตีสี่ครึ่ง ตีสี่ครึ่งขึ้นไปโลด เพื่อสิมาฮอดเนาะ
แกงโดนมันก็ไปไก่เนาะ
มือละเที่ยวเห็ดกระทงอ่างงัวสี่อัน
บอกเจ้าหั่นบอกไผ่
เมานี่แหละ
เจ้าก็มาแต่งน้ำกันนี่แหละก็มา
แล้วยายเขาสิแต่ง
มาอ้าซอยนะ <laughs> ยา เป็น
แก่ขึ้นมั้ง
อะไร
เอามายิง
มันหักสิเจ้าบัดไปนำกันเลยเลยกระโตกันนั่งในรถกระโตกันมุ่งมาตี
ซอยยา
ช้อนก็ไปอยู่
ยา
ก็ได้ดอกนี่พ่อแล้วข้าวก็พ่อแล้ว
เป็นตาจังอะไรพี่น้องเอ้ย
เมื่อให้โอกาส
น้ำพอใจให้มีสัจจะน้ำน้ำพอใจให้มีสัจจะ ให้
แล้ว
โยนเอาใหม่ ให้มีสัจจะให้ให้เวลาเท่าไหร่
หนึ่ง
บ่ได้เอาผ้าหล่นล่มได้ ให้เวลาเท่าไหร่ หัวเล็กเอาบ่ได้ โอ้ย ไปก่อน เมื่อก่อนพี่น้องเลย เมื่อเอื้อนเมื่อซ่านเขาก่อนพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่พามเพิ่นมาแต่มุนยะฐานพี่น้องเอ้ยหลายหมู่บ้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย สูตรถอดในบ้านในเฮือนบ้านเฮือนมันบ่ค่อยดีปานใด มาแล้วผัวจ๋าสุดอ้าว ชุด ชุดโกโกวาฮะ บ่แล้ว โกวา พี่น้องหลายคนก็สิงงเนาะว่าอ้าวคือเฮ็ดหลายเทื่อหลายที่แท้ อันนี้สิเป็นการสูตรถอดเฮือนพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยอยู่ดีมีแรงปานใดเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าอันน่ะว่าไอ้สูตรถอดเฮือนบ่อนเฮือนบ่ซ่านมันบ่ค่อยดีปานใดบ่อนอยู่อาศัย มันเฮ็ดบ่แล้วบ่ทั่วเนาะก็คือเห็นหั้นแหละพี่น้องแม่มินนี่เพิ่นก็บ่สบายบ่ได้มาอยู่เฮือนจักเทื่อ เขาเจ้าก็หาเอื้อยหาน้องไปเฮ็ดซอยเฮ็ดอย่างละพัน กะเกียมหั้นแหละก็บ่ได้มีแต่ครอบครัวซุมสาวซุยดอกพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่มือเฮ็ดก็สิออกมาหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นรู้จักไปก็
ไปขอขอไป ขอขอไปไป
ขาย
บ่ได้ มาเว่ากับข่อย หนีโลด
งัวงามตัวเดียวนี่พี่น้องแพงสุดมาหัวใจ
ไปไปไป
ไม่เขาเจ๊อะไรค่ะเมื่อกี้นี้เจ็บท้อง เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่านะ
อะไรเนี่ย
งาม
เต็งมัน
ใจใจเอามันไปนะ
สิเฮ็ดหยัง เดี๋ยวอาบน้ำให้ด้วย ไปไปขอขอไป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 
<coughs> คันบ่ สาวซุยกะเนาะกะ ก็คือที่เห็นมาแหละพี่น้องคันบ่มีเวียกงานใหญ่จำเป็นก็บ่ได้สู่ลงไปคันมีเวียกมีงานใหญ่จำเป็นก็ลงไปคือแนวนี้แหละ มันเป็นเวียกเป็นงานสิ่งที่สำคัญเนาะเขาเจ้าก็ขึ้นมาหาเอื้อยหาน้องแล้วเราก็ลงไป แต่คันบ่ได้มีเวียกอยู่ก็ธรรมดาก็บ่ได้ค่อยลงไปใกล้เนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำมาหากินหั้นนะพี่น้องก็บ่ได้ว่าไปเผากันคุมื้อ มันก็ปกติเขาโอ้ยผู้ผู้ผู้หัวค่ะแล้วผู้ มันก็ปกติของสาวซุยอยู่แล้วสาวซุยก็บ่ได้เคยเอาไปเผาหันทุกมื้อหั้นนะพี่น้อง แต่ว่า คันมีเวียกก็ลงไปบ่มีเดี๋ยวก็บ่ได้ลงไปพี่น้อง เดือนหนึ่งก็บ่เห็นหน้าเทื่อหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ใช่ว่าบ่เห็นหน้าแล้วว่าสิผิดสิร้ายฮือบ่พี่น้องเอ้ย เพียงแต่เราก็บ่ได้ลงไปคันบ่มีเวียกบ่มีงาน เราก็อยู่ ในสระในสวนของเราเนาะหาอยู่หากินทำมาหากิน บ่ได้ไปทุกมื้อทุกเว็นเนาะ เฮ้อ เสียงโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ได้บ่ได้ขึ้นไปหับ อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนกราบสำบายดีจ้า